สวัสดีครับ GAMERXTRADER นะครับ วันนี้ก็มาพูดคุยกันอีกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะขับรถไปคุยไปนะครับ เหมือนรายการเขาเรียกอะไรพอดแคสต์นะครับ อันนี้ไม่มีกราฟ ไม่มีสอนอะไรเรื่องเทคนิคนะคลิปนี้ นะครับ จะมาว่ากันเรื่องการขาดทุนล้วนๆนะครับ การขาดทุนการ บอบช้ำนะครับ จากการเทรดนะครับ ว่าก็เห็นลูกเพจเงียบๆทองคำแม่งทุบที <laughs> เท่าไหร่วะ300-400เหรียญไหมประมาณนั้นได้ไหม300-400เหรียญไหม คงจะบาดเจ็บกันระนาวนะครับ ก็เข้าใจได้ นะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องตอนขาดทุนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หากใครเป็น เขาเรียกอะไรเป็นผู้ติดตามผมหรือว่าเป็นคนที่ฟังผมมาสักพักหนึ่ง จะรู้ว่ามีบางช็อตเนี่ยที่ผมได้บอกไว้ว่าผมจะเทรด เอาเงิน10ล้านก่อน เพื่อที่จะเอามาซื้อบ้านนะครับ ซื้อบ้านแบบสดๆเลย นะครับ ก็ มีช่วงหนึ่งที่ผมเทรดโอ้โหก็กำไรดีแหละ แต่มันมีบางช่วง ในช่วงเวลานั้นน่ะนะครับ ที่ก่อนที่ว่า มันมีปัจจัยหลายอย่างเนาะที่ผมไม่สามารถพูด on air ได้นะครับ แต่ก็คือถ้าใครรู้จักผมตัวจริงหรือว่า รู้จักกับครอบครัวภรรยาผมก็ไม่ต้องพูดอะไรนะ <laughs> เดี๋ยวก็ไม่ต้องไปเล่าให้ภรรยาฟังว่า บางทีมันมีแบบบางช็อตนะครับบางช็อตที่ว่า ขาดทุนเป็นล้านเลยนะครับขาดทุนเป็นล้านเลยในคืนเดียวในช่วง moment เดียวที่แบบ moment ที่ว่าเราไม่ยอมแพ้เราไม่ยอมแพ้ กับการตัดสินใจของเรา สวน มันไม่ได้สวนหรอก สุดท้ายอ่ะกราฟมันก็กลับมา อย่างที่เราคิดไว้เพียงแต่ว่า position หรือว่าจุดเข้าจุดกลับตัวเนี่ยจุด entry เนี่ย มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดในทีแรกแค่นั้นเอง มันเล่นเอา 99% เลยจุดกลับตัว 1 2 wave 1 wave 2อะไรแบบนี้หรือ AB นะครับ 0 AB พอจะเข้าใจไหม มันมีทองคำอยู่ช่วงหนึ่งนั่นแหละที่คุณน่าจะ รู้แล้วก็เขาเห็นภาพทองคำเขาน่าจะเข้าใจว่ามันมีบางช่วงบางตอนนะครับที่ทำให้เรา เสียเงินได้นะครับถ้าเราเป็นคนที่ เขาเรียกอะไรคิดว่าเก๋าอ่ะคิดมันแน่ผมเองเป็นคนหนึ่งในนั้นเพิ่งผ่านมา แต่ว่ามันก็ไม่ถึงขั้นแบบโอ้ยพอร์ตแตกเทรดต่อไม่ได้อะไรแบบนี้นะครับแต่เจ็บหนักไม่ได้ว่าแบบ โหการเทรดเนี่ยมันจะสบายคือถ้าเราพูดตรงๆถ้ามีเป้า10ล้านอ่ะ จะเอาเป็น10ล้านอ่ะ มันจะมายอมเสียแค่หลักหมื่นแล้วหวังว่าจะเอา10ล้านอ่ะมันเป็นไปไม่ได้มันยาก พูดกันตรงๆเนาะเราจะเอา10 ล้าน หรือ10 ล้านกว่าบาท ภายในแบบช่วงระยะเวลาสั้นๆอ่ะ มันก็ต้องเดิมพันสูง สูงขึ้นใช้เลเวอเรจด้วยอยู่แล้วมันเรื่องปกติผมใช้เลเวอเรจมาตั้งนานแล้วผมจนผมชินกับมัน นะครับ จนผมชินกับมันผมไม่ได้มองมันเป็นเรื่องอันตรายอะไรนะครับเหมือนนักกีฬา เพาะกายอ่ะที่ยกน้ำหนักเยอะๆหรือว่า power lifting เนาะยกน้ำหนักเยอะเกินที่แบบมนุษย์โดยปกติทั่วไปจะรับไหวแต่เราฝึกซ้อมมาแล้วเราผ่านการฝึกฝนมาแล้วนับ เป็นหมื่นหมื่นชั่วโมงเกินหมื่นอยู่แล้วแหละ นะครับเหมือนตอนผม ฝึกเบนช์เพรสอ่ะผม ก็ ยกไปเรื่อยๆนะครับ ยกไปเรื่อยๆน้ำหนักมันก็ต้องแบบมีการฝึกเพิ่มน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเรายกเกินได้100กิโลทั้งที่เราไม่ได้เป็นนักกีฬาหรือว่า เขาเรียกอะไร ตัวแบบเขาเรียกอะไร หรือลงแข่งเพาะกายอะไรเหมือนเมื่อก่อนแล้วอ่ะแต่เราก็ยังมีความเขาเรียกอะไรมี skill มีความสามารถ muscle memory muscle memory อยู่ นะครับเราก็ฝึกอยู่เรื่อยๆมันทำให้เราสามารถทำได้แต่ทุกวันนี้ถามว่าถ้าเราเว้นว่างการฝึกไปเลยเนี่ยเราก็ทำไม่ได้แล้วนะครับ ถามว่าอ่ะพอเราเทรดเนี่ยเราก็ต้องยอมรับเนาะว่ามันมีความเสี่ยงระดับที่เรา รับไหวเท่าไหร่เราก็จะเจ็บมากกว่าคนอื่นแน่นอนอยู่แล้วครับถ้าเราใช้เลเวลเลตแต่ถามว่าเราต้องเตรียมตัวเตรียมใจตั้งแต่แรกอยู่แล้ว นะครับว่าเรา จะต้องเจ็บมากกว่า ปกตินะครับ แต่ถามว่าอ่ะถ้าเราแบบเจ็บจนหมดตัวเนี่ยแสดงว่าเราเกินตัวละเราเกินตัวละ เราเทรดเกินตัวมากเกินไปนะครับอันนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดี จริงๆหลักการ all in เนี่ยผมพูดตรงๆนะที่เขามีประเด็นเคยมียังเป็นประเด็นอยู่หรือเปล่ามันก็ไม่แน่นะ สมมุติว่าเรามีล้านหนึ่งเนี่ย เราแบ่งมาเทรดครั้งแรก 10% นะ100,000เนาะ คุณจะเอา 50,000 ไปลองเทรดให้มันเสีย 50,000 เลยก็ได้นะมันไม่ใช่ปัญหาอะไร ถ้าคุณรู้ว่า income คุณสามารถหาได้เรื่อยๆหรือว่าเงินมันมาจากไหน แล้วมันยังมันมีสต็อกมันไม่ได้เดือดร้อนอะไร เหมือนคนที่แบบ ก็พูดยังไงดี ใช้บริการอะไรสักอย่างที่มันแบบเป็นแพงๆไปเที่ยวเงี้ยสมมติคุณคิดว่าไปเที่ยว3 7 วัน15 วัน หมดไปสักประมาณล้าน2 ล้าน2 แสน3 แสน5 แสนกี่บาทก็แล้วแต่ มันก็หมดกันตรงนั้นอ่ะมันหมดกันตรงนั้นจริงๆมันเหมือนเผาเลยเงินอ่ะเหมือนไปเที่ยวต่างประเทศเหมือนเผาเงินทิ้งไปเลย เหมือนเอาไปใช้จ่ายแบบ ใช้จ่ายเลยมันเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงเพื่อหวังผลว่าเราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือฐานะทางการเงินของเราได้ด้วยการเทรดด้วยช่วงเวลาระยะเวลาจะสั้นจะยาวอะไรก็แล้วแต่แต่ว่า เราจะต้องการเปลี่ยนชีวิตเราอ่ะด้วยช็อตเนี่ย ถามว่ามันพลาดอ่ะไม่เป็นไรนะมันเหมือนอีลอนมัสก์พูดเลยมันเหมือนอีลอนมัสก์ยิงจรวดขึ้นไปบนอวกาศแล้วมันระเบิด ผมพูดเลยมันไม่ใช่เรื่องที่น่าอาย มันไม่ใช่เรื่องที่น่าอายมันเป็นเรื่องที่ อาจจะเกิดขึ้นได้แต่ถ้ามันเกิดขึ้นปุ๊บแล้วเรามัวมันถ้าอีลอนมัสก์มัวมันนั่งร้องห่มร้องไห้ระเบิดกูจรวดเอ้ยอะไรจรวดกูระเบิดโอ้ my god บัดนี้มันก็ไม่ได้ทำต่อถูกต้องปะ SpaceX มันก็ไม่ได้ทำต่อจินตนาการมันก็ไม่ได้ทำต่อ เขาเรียกอะไร มันก็ไม่ได้มีการต่อยอดไปถึงไหนอ่ะเราไม่ต้องไปกลัวล้มครับเราแค่คำนวณมาแล้วว่า โอเค ถ้าเราเทรดครั้งนี้พลาดเราจะสูญเสียเงินประมาณ 50,000 บาท แต่ถ้าเราชนะเราหวังผลเท่าไหร่ เราหวังผลที่ 500,000 หรือล้านหนึ่งทำได้นะเว้ยผมพูดเลยถ้าคุณยอม SL ที่ทองคำที่ผม เปิด short 1หลอตที่ผมให้ดู ถ้าคุณยอม SL ตรงนั้นอ่ะสมมติคุณยอม10,000คุณยอม10,000ณวันที่ TP คุณได้ประมาณเกือบล้าน แต่ถ้าหากว่า คุณยอมจากตรงนั้นเปลี่ยนจากเสีย SL เป็น จาก10,000เป็น 50,000คุณก็คูณไปถึง5เท่า เข้าใจผมไหมเข้าใจที่ผมพูดไหม ว่าจาก1 ล้านเป็น5 ล้านด้วยการยอมเสี่ยงที่มากขึ้นแต่ว่า ถามว่าก่อนจะทำแบบนั้นได้เนี่ยเราต้องมีอะไรก่อนเราต้องมีการวางแผน มีการคำนวณว่า เราเสียได้นะ จำนวนไซส์เนี่ย ไซส์เงินเท่าเนี้ยเราเสียได้นะ ว่าโอเคเรายอมรับเสียไม้นี้ 50,000 เสียไม้นี้100,000แต่เราได้ถ้าเราถูกเทรดถูกทางอ่ะ A B C อ่ะเห็นที่ผมพูดไหมเห็นที่ผมเทรด เห็นที่ผมโชว์ เขาเรียกอะไร มันชื่ออะไรวะ Trading View เห็นที่ผมทำ Trading View ให้ดูไหม มันคือการวางแผนคือเราต้องมองภาพระยะยาวให้ออกว่าจังหวะแบบเนี้ยมันคืออะไรมันเป็นการกลับตัวใช่ไหม มันมีโอกาสกลับตัวเท่าไหร่อะไรยังไง แล้วมันเป็นรูปแบบ pattern ไหนมันจะเกิดอะไรขึ้นมามันสามารถ predict ได้มันสามารถคาดการณ์ได้อย่างนี้ดีกว่าแล้วเราก็คาดการณ์เผื่อไปว่าโอเคไม้นี้เรายอมเสียนะ 10,000 นะ 20,000 30,000 40,000 50,000 100,000 ผมเคยเทรดเสียเป็นแบบแป๊บเดียวอ่ะล้านเดียววูบวูบอ่ะ เอางี้ดีกว่าใครเคยสูบบุหรี่คุณเคยเห็นคนสูบบุหรี่ไหม จุดบุหรี่อ่ะถามหน่อยหนึ่งมวนอ่ะ หนึ่งมวนอ่ะ ใช้เวลานานไหมดูดหมด อ่ะ หรือว่าไปแบบ นวด แบบ อะไรอ่ะนวดแบบสั้นๆอ่ะนวดแบบเขาเรียกอะไรนวดแบบนวดดีๆนะไม่ให้นวดไม่ดีนะหมายถึงว่าแบบหรือแบบไปตัดผมหรืออะไรอย่างเงี้ย มันใช้ระยะเวลาบุหรี่หนึ่งมวนอ่ะ คุณอาจจะเสียเงินเป็นล้านได้เลยนะในการเทรดผมพูดเลยแค่นั้นแสดงยังไม่หมดมวนคุณเสียเงินได้เลยเป็นล้านผมพูดเลย ความกดดันมันประมาณนั้น ความรวดเร็วมันประมาณนั้นของการเสียเงินและได้เงิน มันพอๆกัน นะมันพอๆกัน คืออยากจะให้แบบ เขาเรียกอะไร บางทีอ่ะเราต้อง ทำใจยอมรับมันนิดหนึ่งนะครับก็ไม่ใช่เรื่องหนักไม่ใช่เรื่องหนักไม่ใช่เรื่องหนักขนาดที่ว่า เราจะต้องจบชีวิตเรา หรือว่าแบบ เขาเรียกอะไร ยุติ การเทรดเลยอะไรแบบนั้นผมก็ไม่รู้เนาะแต่คืออยากจะบอกว่ามันเป็นได้ทุกคนอ่ะเหมือนขับรถอ่ะเหมือนเราขับรถอ่ะเราทุกคนขับรถกันใช่ไหม แต่ทีเนี้ย พอมันถึงเวลามันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้อะเราต้องยอมรับว่ามันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้อยู่แล้ว เราอาจจะมีผิดพลาดเราอาจจะดื่มของมึนเมามา เราอาจจะแบบไม่ทันระวังตัวอาจจะแบบก้มหยิบของเราอาจจะแบบเหลือไป เห็นอะไรบางอย่างที่มัน distraction เราออกจากโฟกัสออกจาก flow แล้วทำให้เกิด ความเสียหายที่แบบไม่พึงประสงค์พูดกันแบบนี้ แล้วมันก็เสียแต่ถามว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุปุ๊บ เรายังไม่ตายเรายังมีลมหายใจอ่ะ เรายังมีลูกเรายังมีเมียรออยู่ที่บ้านนะ เรายังมีคนที่แบบเป็นห่วงเป็นใยเรายังคิดถึงเรามีความสุขทุกครั้งที่เจอหน้าเราแล้วเราจะไปยอมแพ้ทำไมกับแค่การเทรดแค่ไม่กี่ครั้งแล้วมันเสียเงินแค่แบบ แค่นิดเดียวอ่ะคุณก็นั่ง ลง ทำใจแป๊บนึง อ่านหนังสือว่าเอ๊ะสมมุติเรา lacking เราอ่อนด้อยในเรื่องของ technical trade setup เราก็ไปเติมถ้าเราอ่อนในเรื่องของจิตวิทยา ไม่เข้าใจหรือว่าขาดประสบการณ์เราก็ไปหาประสบการณ์มาเติม อ่านหนังสือเพิ่มขึ้นหรือไปถามไปเรียนไปลงคอร์สอะไร whatever คือมันสามารถสร้างเสริมเติมได้ AI มันยัง keep learning ได้คุณก็อย่ายอมแพ้มันเราเป็นคนเราเป็นคนแต่ว่า เราล้มอ่ะ AI มันล้มมันก็ มันคำนวณผิดพลาดมันก็ยังดื้อมันยังเถียงอยู่ใช่ปะ เราอ่ะ เรากำโชคชะตาของชีวิตเราไว้อ่ะ ก็อย่าไปยอมแพ้อะไรแบบ เสียแล้วเสียไปเข้าใจคือไหมอย่าไปยอม อย่าแบบ ก้มหน้ารับชะตากรรมไม่มี แพ้ ดูดีว่าแพ้เพราะอะไร พิจารณาอะไรแพ้เพราะอะไร เทรดเสียเงินอ่ะเสียเงินเพราะอะไรเพราะไม่รู้เพราะไม่เข้าใจเพราะเชื่อคนอื่นเพราะ A เพราะ B เพราะ C เพราะ D แต่เหนือสิ่งอื่นใด เพราะตัวเราเอง ตัดสินใจอะไรลงไป แล้วมันเกิดปัจจัยอันนั้นนี่นั่นมาทำให้เราแบบเสียเงินอ่ะเพราะตัวเราแล้วเราจะแก้ไขมันยังไง <coughs> เราจะเอาความรู้ของเราณวันนี้ที่เราพ่ายแพ้เนี่ย เอาไปแก้ไขยังไง ทำให้มันแบบดีขึ้นหน้าที่คุณมีแค่นี้ เพราะอะไร มันยังไม่ตาย แล้วก็อย่าคิดว่าจะตายตายแล้วมันง่ายชีวิตมันง่ายมาก มันต้องสู้ตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่มันต้องสู้ เมื่อวานผม บ่นกับ ไม่ใช่เพิงบ่นหรอกก็คือพูดคุยกับภรรยาเกี่ยวกับเรื่องการเทรดขาดทุนอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็มีบ้างเนาะ มีบ้างเรื่องปกติก็ไม่ค่อยได้คุยกันเรื่องนี้เพราะปกติภรรยาผมไม่สนใจเนาะ เพิ่งจะมาสนใจช่วงนี้นี่แหละช่วงที่ไอ้ แดมมันแบบโปรโมทเนาะเขาก็เลยแบบ อยากจะเทรดด้วยกับเพื่อนเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือแบบช่วงนี้มาเลยมาเลยสนใจเลยดูกราฟให้หน่อยจ้าดูกราฟให้หน่อยจ้าส่งมา ตั้งแต่ก่อนไม่ได้สนใจเลย แล้วก็แบบมีเทรดขาดทุนอะไรอย่างเงี้ยเนาะผมพูดคุยใน เคสของผมให้ฟัง ลูกผมได้ยินลูกผม6 ขวบแล้วได้ยินเขาบอกว่า พ่อเก่งอยู่แล้วนี่พ่อจะขาดทุนได้ยังไง พ่อบอกพ่อก็ขาดทุนได้ลูกพ่อก็มีเทรดผิดทำผิดพลาดได้ลูก เขาบอกสู้ๆนะพ่อ คือประโยคนี้ประโยคเดียว ชีวิตแม่งแบบ สดใสขึ้นทันใดคือแบบโลกแม่งเปลี่ยนไปคือแบบเห็นไหมลูกยังบอกว่าสู้ๆนะพ่อเสียงน่ารักเด็ก6 ขวบพูดว่าสู้ๆนะพ่อ เป็นพ่ออะไรมันจะไม่สู้วะ ถูกป่ะ เรื่องมันแบบ โอเคแหละทุกคนมันขาดทุนได้ ทุกคนมันแบบผ่านช่วง hard ของชีวิตได้ แต่แบบ แค่ขาดทุนอ่ะมันแค่ขาดทุนเราสามารถทำได้สมมุติเราขาดทุน100,000สมมติเราขาดทุน100,000เราก็ต้องวางแผนแล้วอ่ะ เราขาดทุน100,000เราตอนนี้เราเอางี้ดีกว่าเราวางแผนแบบรัดกุมนะพูดคุยกับตัวเองพูดคุยกับตัวเองพูดคุยไปเยอะเขียนลงไปในกระดาษ เขียนลงไปแล้วก็บอกว่าอ่ะผม ขาดทุน100,000เราเอาเงินหมื่นมาเทรดหาเงินแสนได้ไหม เรามีวิชาไหมเราทำได้ไหม เราทำได้หรือเปล่า ถ้าทำได้โอเคแล้วเรา ลองใส่พอร์ตเข้าไป10,000แล้ว Money Management ดูว่าจะ เทรดจะทำอะไรยังไง ไหวไหมได้ไหม ทีละ 5,000 เดือนหนึ่งก็100,000ละ ทีละ10,000 10 วันก็100,000ละอ่ะลองคิดดูว่าสามารถทำได้ไหม ถ้ามีฝีมือทำได้ทำเลย ถ้ายังไม่มีฝีมือเอ๊ะจะทำอย่างไงให้เรามีความเข้าใจสามารถเทรดได้ด้วยต้นทุน 10,000 บาทเพื่อเอาวันละ 10,000 บาท บางคนบอกเฮ้ย Money Management พังนะ ไม่ต้องไปสนใจเรื่อง Money Management ก็กู manage 10,000 บาทเนี่ยอันนี้อาจจะถูกใจสำหรับบางคนนะหรืออาจจะผิดใจสำหรับบางคนแต่ผมพูดให้ฟังว่า เมื่อคนผมเองก็เคย เทรดวันหนึ่งอ่ะ 5,000 over lot อยู่แล้ว 5,000ประมาณ150ดอล ถามว่าเทรด ไม้แรกผมยอมเสียเท่าไหร่เดี๋ยวนี้นะ50ขั้นต่ำมิน50เหรียญ50เหรียญเท่าไหร่ 1,500 50เหรียญ 1,500ยอมเสียเลยสมมติมีทุนอยู่เอาใส่เข้าไป 5,000 แบบคือไม่อยากเทรดหนักอะแบบช่วงย้อมใจอะไรเงี้ยมันก็มีนะ เดี๋ยวเติมเข้าไป 5,000 ก็เทรดเอาเงินออกมา ด้วยมีเงิน 5,000 เทรดปรับมาเป็น 10,000 15,000 มันทำได้อยู่แล้ว อันนี้อาจจะแบบถูกใจสาย all in เนาะคือมันไม่ใช่อาการ all in หรอกแต่คือมันเป็น เงินที่เรายินดีจะเสียมันเป็นนายทหารที่เรายินดีจะ expense หรือ die in action เข้าใจ feel ป่ะเรามี unit อ่ะเราแบบพร้อมที่จะแบบเปิดเกมอ่ะ เรา ยอมเราตายได้อ่ะหน่วยกล้าตายถ้าเป็นอาจารย์ซันจะเรียกว่าพอร์ตเฉลยใช่ป่ะก็เนี่ยมันก็คือกำไรของการเทรดรอบๆที่แล้วอ่ะเราก็เอามาแบ่งมา แล้วก็ มีหน้าเทรดชัดเจนคมๆแบบคอมมานโดเลยจัดไป เทรดไป มันทำได้ ผมทำมาแล้วไม่ใช่ว่าทำไม่ได้แต่ถามว่าอ่ะโอเคหลังจากเราชนะแล้วเรา big win มาแล้วจาก 5,000 เปลี่ยนเป็นสมมติว่า 15,000 แล้วกันแบบ min เนาะไม่ได้แบบ max max เหมือนแบบ 5,000 เปลี่ยนเป็น 50,000 อะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือ 5,000 เปลี่ยนเป็น 100,000 อะไรอย่างเงี้ย พูดกันแบบ min อ่ะสำหรับ rate คนธรรมดาทั่วไปที่แบบตลาดยากๆหรือว่าแบบ ง่ายประมาณนึง ยากง่ายนี่ต้องแล้วแต่คนนะผมพูดก่อนบางคนบอกว่าตลาดแบบนี้อย่าเทรดตลาดแบบนี้อย่าเทรดได้หมดเทรดแม่งให้หมด เทรดให้หมดจนกระทั่งมันไม่มีคำอะไรว่าเอ้ยไอ้เหี้ยตลาดนี้แม่งยาก ถ้าหากว่ามันมีหน้าเทรดแล้วมันมีจังหวะที่เข้าโอกาสอย่างเมื่อเช้าเงี้ยตื่นมาตอน 6 โมงเช้า จังหวะมันมี price action มันทองคำมันทำตัวเป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมนับ wave 1 2 3 4 1 2 3 4สามเหลี่ยมเกิดอะไรขึ้นลงต่อลงต่อแล้วมันลงไหม ลง ก็เทรดลงมาอ่ะ นับแล้ว1 2 3 4 A B C D E wave ดูเลยสามเหลี่ยมก่อนมันลง ก่อนมันทิ้งตัวตอนเช้าเช้าอ่ะ ตอนเช้าเช้าก่อนลูกไปเรียนอ่ะก่อนประมาณ 7:30หรืออะไรเงี้ยลองดูดิ ลองดูกราฟเนี่ยมันฟอร์มตัวเป็นสามเหลี่ยมก่อนทิ้งตัว เข้าไปซูมดูเลย time frame 1 นาทีถึง5 นาที ดูได้เลย มันทำ spike สามทีตรงช่วงระยะเวลาประมาณ10 นาทีอ่ะอยู่ตรงปลายแท่งอ่ะก่อนจะ7 โมงหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็ทิ้งลงมาวึบ คุณก็เห็นอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เรียนมาแล้วโอเคยาก วิชานี้มันยาก Elliott Wave มันยาก ก็เรียนจนกว่ามันจะง่าย มันไม่มีทางอื่น คือมันเหมือนว่า คุณจะ พูดยังไงดีคุณจะทำกับข้าว คุณต้องใช้ไฟเตาแก๊สหรือเตาไฟฟ้าอะไรทั้งอย่าง คุณทำกับข้าวให้มันอร่อย มันต้องใช้วิธีเนี้ยเพื่อทำให้มันกรอบกรอบไข่เจียวกรอบกรอบเหมือนร้านที่เคยกินประจำต้องใช้ไฟประมาณนี้อะไรประมาณนี้ มันไม่มีคำว่ายากเกินไปมันมีแต่ถามว่าทำยังไง เข้าใจปะ มันไม่มีแต่คำว่ายากเกินไปมันมีแต่คำว่าทำยังไงวะ พอทำได้ปุ๊บแม่งง่ายหมดทุกอย่างแม่งง่ายหมด อ๋อเทรดเสียขาดทุนตรงนี้เพราะอะไรเข้าใจปุ๊บทุกอย่างแม่งง่ายหมดจะ SL อะไรคำนวณมาแล้วดูไซส์แล้วดู gap แล้วว่ารับได้ไม่ได้ทุกอย่างแม่งง่ายหมดไม่มียาก ไม่มียาก ยากอย่างเดียว ยากที่ใจยากที่ตัว นะครับไม่ได้มีความยากเลยในเรื่องของ การเทรดการวางเงินคือถ้าเราคำนวณ มาแล้ว ดูทิศทางแล้วทิศทางว่า ลงต่อนับแล้ว1 2 3 4ต้องมี5มี A มี B มี C เสร็จปุ๊บแล้วต้องมี X A B C แล้ว X X ต่อแบบไหน X ต่อแบบไหน X ต่อเป็น A B C ใหญ่ไซส์เท่ากันหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นอะไรประมาณไหนยังไงใช้ pattern มันมีหมดมันมี pattern ของมันอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่เรื่องอะไรที่น่ากลัวแพ้วันนี้พรุ่งนี้ก็กลับมาชนะได้ มันไม่ใช่เรื่องที่แบบ จะจบสิ้นกัน ไปแล้วแบบ จบแล้วชีวิตจบแล้วชีวิตการเทรดการเป็นนักเทรดมันจบแล้วมันไม่จบหรอก คนเทรดทุกวันเนี้ยไม่มีใครไม่ขาดทุนนะครับต้องพูดก่อนไม่มีใครไม่ขาดทุนนี่ผมขับรถมา ไกลพอสมควรเนาะ ก็ใช้เวลามัน20นาทีนะครับตั้งแต่ผมสตาร์ทรถตั้งแต่หน้าบ้านนะ ก็นี่เป็นการเช็คเวลาด้วยนะครับก็จะมาถึงโรงเรียนลูกบ้านใหม่ก็ ย้ายมานะครับมาดูว่าถึงโรงเรียนลูกใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ นะครับ ไกลเหมือนกันนะเนี่ย เมื่อเช้าไม่นับเวลานะครับก็ลองจับเวลาด้วยกันอัดคลิปดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เทรดทุกวันเนี่ยนักเทรดทุกวันเนี่ย ที่เทรดกันเป็นจริงๆนะที่เทรดกันจริงๆนะขาดทุนหมด ทีนี้เราก็แบบสมมติเราก็มาถามใจเราดูเอ้ยเราชอบขาดทุนเปล่าวะเราอยากขาดทุนบ่อยๆป่ะ ไม่ถ้าไม่ก็หยุดก็งดหรือลดเขาเรียกอะไร ลด พูดยังไงดีนะ <coughs> ลดจำนวนการเทรดลงล็อกครั้งว่าเทรด forex นะนี่พูดถึงเทรด forex เทรดอะไรอย่างอื่นก็เดี๋ยวให้ว่ากัน เทรดวันหนึ่ง3ไม้พอขาดทุนแล้วได้ยอมแพ้แล้วก็ได้ทำกันแบบ day trader ทั่วไปก็แบบมันทำได้ จำกัดความเสี่ยงทำได้ จะไปอ่านของมาร์คมันนี่หรือจะเป็นแบบมุมมองแบบไหนอะไรกันอะไรก็จะ conservative หรือจะอะไรก็แล้วแต่มันได้หมดนะครับ แล้วก็จะมีชวนคุยเรื่องนี้อ่ะสมมติว่าไม่ใช่จะสมมติหรอกอ่ะ เขาแต่เดี๋ยวนี้การเทรดมันก็เข้าถึงง่ายเนาะมีทั้งแอปเขียวแอปฟ้าแอปนั่นแอปนี่เนาะ มา เขาเรียกอะไรมาเปิด ให้เทรดนู่นนี่นั่นกันเยอะแยะมี option มาเข้าถึงง่ายเลยผมจะพูดให้ฟังเวลาเขามีการโปรโมทอะไรแบบเนี้ยผมจะดูก่อนเลย สังเกตอันนี้ผมพูดถึงข้อสังเกตสังเกตได้ว่าพูดแบบคุณไอซ์นะ พูดแบบคุณไอซ์สสไอซ์เป็นสสอยู่ปะวะใช่ใช่ เขาบอกว่าสังเกตได้ว่า
เริ่มการบันทึกวิดีโอฉุกเฉิน
นะครับสังเกตได้ว่า พอมันมีการโปรโมทให้เข้ามาเปิดบัญชีหรือว่าเปิดเทรดอะไรอย่างเงี้ย สังเกตในตลาดมันจะอยู่สูงๆอย่างทองคำเงี้ยโอ้อู้ฟู่เลยซื้อเลยซื้อเลยลองสังเกตดูซื้อเลยซื้อเลยตลาดแม่งลิบลิ่วมีพูดถึง S&P 500 พูดแม่งลิบลิ่วทุกคนแม่งแบบโอ้เทรดเลย เชียร์เนี่ยเดี๋ยวมันก็ร่วงเดี๋ยวมันก็ดับ
การบันทึกเสร็จสมบูรณ์
เดี๋ยวมันก็ร่วงเดี๋ยวมันก็ร่วงลงมามันเป็นเรื่องปกตินะครับที่มีการปั๊มราคาขึ้นไปแล้วก็จะมีการแบบ ใช้ราคาที่สูงสูงเนี่ยมาล่อให้เข้าไปซื้อให้เข้าไปรับของ รับหุ้นรับทองรับอะไรว่านไปนั้นรับบิตคอยไปรับของกันรับของเสร็จปุ๊บเขาก็ขายของเทของใส่พูดกันแบบนี้นะเขาก็ขายของในราคาแบบพรีเมียมขายให้พวกหน้าใหม่ที่แบบตื่นตัวตื่นตูมเข้าไป สุดท้ายแล้วไงก็เทยับยับ เทลงไป เทขายลงไปทำกำไรเอาตังเข้าเป๋า เอาตังเข้าเป๋าแล้วสุดท้าย ก็นั่นแหละเขาก็ได้กำไรไปส่วนคนที่ติดดอยก็ดอยไปถ้าไม่ยอมขายขาดทุน มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับเขาก็รับซื้อของถูกไป จริงๆขายขาดทุนอ่ะดี ขายลงไปเยอะขายแม่งดิ่งๆนะครับขายลงไปให้มันดิ่งเยอะๆนะครับ ดิ่งเยอะเสร็จปุ๊บไงเดี๋ยวก็มีคนซื้อคุณก็ไปรอซื้อใหม่คุณขายก่อนได้ก่อน ขายก่อนก็ได้ก่อนส่วนตัวผมมองอย่างนี้นะแล้วแต่แล้วว่าถ้าใครว่าอาจจะมองว่าเอ้ย การลงทุนมันต้องซื้อเพื่อแบบโอ้จะอยู่กับมันไปนานๆอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่นะ ถ้าหากว่าทำแบบนั้นแล้วรวยขึ้นก็ทำไป นะครับมันไม่ผิดไม่ถูกหรอกนะครับ เซนมี่ดร.นิเวศเงี้ยคือเขาก็จะมีมุมมองของเขาเนาะ ผมนี่ชอบฟัง พวกท่านเหล่านี้พูดคุย คือแบบพูดตรงว่าอยากมีทรัพย์เท่าเขา ทำไงดีวะ โหจะมีเงิน10 ล้านทีแม่งกูต้องไปทำไงก่อนวะ มีแสนก็เอาไปเทรดคือบางคนบอกว่าเอาไปออมเลยมันก็ได้มันก็แล้วแต่ แต่แบบเราต้องเลเวลเลตเนี่ยเราเป็นสายแบบ ใจร้อนเนาะ ก็ทำแบบนั้นก็ทำไปนะครับ ก็ตามถนัดแหละอย่าไปอะไรกันมันมากนะ ขาดทุนมันเป็นเรื่องปกติ เมื่อกี้ถึงหน้าโรงเรียนแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปเดินทำที่อื่นก่อนแต่ว่าเดี๋ยวเราคุยกันต่อสักนิดหนึ่งเดี๋ยวถ้า แป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็จบละนะครับคลิปวิดีโอนี้ คือ มันจะมีอะไรอีก พอเข้าตลาดมันสูงๆก็เอาเข้ามารับของกัน เขาบอกว่า option แล้วมันรวยเราไปซื้อ option กันเนาะ ก็โดนเข้าไปอะไรต่างๆนานานะ มันก็มีคนอ่ะ เทรดผมเห็นเขาโอดกันเนี่ย โอดควรกันว่าโอ้ยเข้าไปซื้อ option กดเข้าไปเลยมันง่ายจริง แต่เชื่อป่ะ ผมไม่ได้มีความรู้สึกอะไรกับ option เลย ผมมองว่า future มันให้เลเวลเลต คูณมาแล้ว ใน Binance แม่งให้125 Bitcoin ในอะไรนะ ใน Forex ให้400ทองคำให้ 2,000 อย่างเงี้ย leverage 2,000 เท่าอ่ะ บางโบรกแม่งผมเห็นแม่งมีตังอยู่30 บาทแม่งเอาไปเปิดบัญชีเทรดไอ้เหี้ยแม่งยังเทรดแม่งยังให้เทรดเลเวลเลตตั้ง 3,000 เท่า แม่งเทรดอะไรวะคือแบบเทรดแบบ โอ้โห เทรดแบบ เทรดแบบโอ้โหผมก็เห็นแล้วผมก็งงเว้ย โอ้แม่งอะไรวะ คือบางทีมันก็แบบ โปรโมทเกินไป แต่อย่างว่าแหละมันก็เรื่องเงินเงินทองทองเนาะบริษัทก็ต้องมีเงินเข้าบริษัท นะครับ ว่ากัน เทรดเก่งจริงหรือเปล่าผมว่าเขาคงเทรดเก่งเก่งเป็นแล้ววะ ผมว่ามันดูจากลักษณะงานมันก็ไม่ได้งานลวกงานอะไรนะมันก็เป็นงานแบบ งาน handmade นี่แหละ <laughs> ผมถึงเทรด นะ แต่ว่าก็ว่าไปอ่ะบางทีก็มีกลโกงบางทีก็มีนู่นนี่นั่นมันอยู่ที่คนนั่นแหละ นะครับเขาจะ ทำอะไรกับคนที่เชื่อเขาส่วนตัวผมก็ มีก็แค่มีชวนให้มาเรียนกับผมอย่างแรกที่ผมจะได้ benefit จากการทำคลิปวิดีโอนะ ก็มีแค่นั้นนะครับก็คือแลกกันถ้าคุณสนใจจะมาเรียนก็โอเคจ่ายตังมาคุณก็เข้าไปเรียนแค่นั้น ไม่อยากเรียนคิดว่าเก่งได้แล้วก็ไม่เป็นไรซื้อหนังสือมาอ่านเองผมก็บอกว่าโอเคซื้อหนังสือเล่มนี้เล่มนี้เล่มนี้แล้วได้อะไรได้อะไรเอาไป จัดไปอะไรยังไงก็ว่ากัน นะครับ โอเค เดี๋ยว จอดแล้วนะครับก็ ขับรถไปพูดคุยไปนะครับ อ่ะ ตอนนี้นะ BTC ก็ทุบนะทองคำก็ทุบนะ S&P ไม่รู้ไม่ได้ดูนะครับแต่ก็รู้คร่าวๆบางตัวมันก็ลงแหละนะผมก็ซื้อ ส่วนตัวผมนะผมซื้อไอ้ invert ECF ที่เคาน์เตอร์เรื่องลงไว้แล้วอยู่แล้วผมพวกสาย short เนาะ long ก็เดี๋ยวค่อยซื้อ spot หรืออะไรก็ว่ากันไปนะก็คือประมาณนั้น นะครับเรา มีขึ้นมีลงชีวิตมันมีขึ้นมีลงนะแต่ ถ้าอะไรมันขาดทุนไปแล้วก็ตัดขาดทุนไปเพื่อไม่ให้ไฟมันลามทุ่งนะแล้วก็เทรดกันแบบ ปกตินี่แหละเนาะ ก็อย่าไปคิดอะไรมันมากล้มแล้วก็ลุกแค่นั้นเองนะครับเหมือนมือเปื้อน เหมือนล้มลงไปในบ่อโคลนอ่ะ เข้าใจ feel ไหมล้มลงไปในบ่อโคลนถ้ามันเลอะตัวมันเลอะก็ล้างแค่นั้นเอง นะครับปั่นจักรยานก็มีล้มล้มแล้วก็ยังไงก็ปัดปัดเช็คเช็คไม่เจ็บมากไม่ตายไม่อะไรก็อ้าวเดี๋ยวลุกก็มาปั่นต่อชีวิตมันก็แค่นี้ นะครับอย่าไปอะไรมาก หมายถึงว่าอย่าไปเศร้ามากว่างั้นเถอะ สำหรับนักเทรดที่ขาดทุนนะสำหรับใครกำไรก็ดีใจด้วยครับ Welcome to the club GAMERXTRADER ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ